ผมนายศาสตร์ศิลป์ จันทะแสง รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสามสองศูนย์สามสาม นะครับ วันนี้จะใช้โปรแกรม SolidWorks เขียนชิ้นวางเท้านะครับ เป็นงานที่ห้านะครับ เป็นงานต่อเนื่องมาจากงานที่สองนะครับ ครับ ก่อนอื่นก็เปิดไฟล์งานที่สองนะครับ ชิ้นวางเท้าครับ อ่า พอเปิดมาปุ๊บ เราก็เริ่มสเก็ตเลยครับ ครับ เริ่มสเก็ต เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ กำหนดขนาดครับ นี้หก จุดนี้ Smart Dimension นะครับ ห่างหนึ่งนะครับ จุดนี้กับเส้นนี้ห่างสองนะครับ ตรงนี้สิบครับ อ่า พอเรากำหนดขนาดเสร็จปุ๊บ เราก็ exit sketch แล้วครับ แล้วมาที่ feature extrude cut ลงไปขนาดหนึ่งมิลนะครับ อ่า ก็จะได้ชิ้นงานอย่างนี้นะครับ ต่อมาเรามาสร้างเส้น center line นะครับ ที่จุดกึ่งกลางของงานนะครับ สร้างเสร็จปุ๊บ exit แล้วก็มาที่ feature reference geometry นะครับ เลือกที่ axis นะครับ เป็นการตั้งแกนสมมุตินะครับ มาที่ two point นะครับ แล้วเลือกสองจุด หนึ่ง สอง ติ๊กถูก ครับ เสร็จแล้วเราจะใช้คำสั่ง linear pattern นะครับ เลือกจุดที่เราจะต้องการจะ linear นะครับ อ่า อันนี้ไม่ใช่นะครับ delete ออกไป ระยะ เจ็ดจุดสอง ความห่างของนี้นะครับ สิบ อัน นี่ก็จะได้อย่างนี้นะครับ แล้วมาเลือกที่ direction สอง นะครับ ก็มาที่แกนที่เราตั้งไว้นะครับ axis หนึ่ง แล้วเราก็เลือกดูว่าจะเอากี่อันนะครับ อ่ะ เห็นได้ว่าอันนี้มันไปคนละทางครับ แล้วก็ reverse กลับมา เอาทั้งหมด แปด อันนะครับ ระยะ สิบสองจุดห้า ครับ อ่า ก็จะได้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่ยังไม่เสร็จครับ มาที่ instance to script นะครับ มันจะยกเลิกที่เราจะเนี่ยฮะ ที่เราไม่ต้องการนะครับ เราก็ติ๊กออกนะครับ ติ๊กออก ติ๊กออก ติ๊กออกเลยครับ ครับ ก็จะได้อย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ติ๊กออกไปเลยนะครับผม
เหมือนได้แค่นั้นเอง
อ่า พอเสร็จแล้วเราก็ติ๊กถูกครับ ก็จะได้ชิ้นงานลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อมาเราจะมาสร้างเพนเพื่อจะเขียนด้านข้างครับ เลือกที่ Geometry Plane นะครับ แล้วมาที่เส้นที่เรากำหนดขึ้น แล้วเลือกที่ชิ้นงานครับ จะอยู่กึ่งกลางงานพอดีนะครับ ติ๊กถูกครับ ครับ จากนั้นเรามาที่สเก็ตนะครับ มาเลือกสเก็ตที่ plane นี้นะครับ ที่เราต้องการที่จะสเก็ตนะครับ สเก็ตที่จุดกึ่งกลางของงานนะครับ แล้วเรากำหนดขนาดครับ สิบสอง ตรงนี้ แปดสิบ นะครับ อ่า เราจะตั้งให้มันอยู่ตรงจุดกึ่งกลางของ ของงานนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ กด exit เรามาที่ feature นะครับ extrude ออกมาเป็นระยะ extrude ออกมาเป็นระยะ สาม มิลนะครับ อ่า อันนี้ผมดูนะครับ เราทำผิดนะครับ เอาใหม่นะครับ ย้อนกลับไปก่อนนะครับ เราสเก็ตที่เพนนี้นะครับ กดเลือกสเก็ตตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ผมกดผิดไปนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ ก็จะได้แล้วนะครับ ที่เกิดการผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ กด Smart Dimension ครับ สิบสอง ตรงนี้ แปดสิบ ครับ ครับ เราก็ตั้งให้มันอยู่ตรงกลางของชิ้นงานนะครับ อ่า เสร็จแล้ว exit sketch เลยครับ แล้วก็ extrude นะครับ ระยะตรงนี้ สาม มิล อ่า ก็จะได้ลักษณะงานอย่างนี้ ต่อมาเราจะ fillet นะครับ fillet ชิ้นงานโดย radius ของงานเนี่ย หนึ่ง มิลครับ อ่า พอเรา fillet เสร็จปุ๊บ เราจะทำการ mirror นะครับ โดยใช้ linear mirror นะครับ ก็กดที่ plane หนึ่งเลยครับ ก็จะได้ลักษณะงานอย่างนี้นะครับ ถ้ากดถูกตรงนี้มันจะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมาแค่ fillet นะครับ เราต้องกดชิ้นงานด้วยนะครับ กดตึ๊ก อ่า ก็จะมาเป็นชิ้นงานแล้วนะครับ ครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะมา fillet ชิ้นงาน อีกรอบหนึ่งทุกส่วน แต่ตรงนี้ใช้ diameter สามมิลนะ radius radius ติ๊กถูกครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ต่อมาเราจะมาใส่สีให้มันนะครับ เราอยากเป็นสีอะไรก็ใส่ไปเลยครับ อ่า ที่วางเท้าครับ ต้องใส่สีเข้มๆครับ เวลามันเปื้อนมันจะได้ มันจะได้นะครับ มันจะได้ไม่สกปรกครับ เราจะได้ไม่ต้องล้างบ่อยครับ อ่า ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ ชิ้นงานที่ห้านะครับ ชิ้นวางเท้าของเรานะครับ อ่า วัสดุไม่ต้องเลือกครับ เพราะว่ายังไม่ได้ใช้ครับ ครับ จากนั้นกดเซฟเลยครับ เป็นเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟังครับ ขอบคุณครับ